นี่ครับน้ำซุป ก๊วยจั๊บยวน มีซี่โครงไก่ ลูกชิ้นปลา หมูยอ
หมูสับ
หมูสับ
ลูกชิ้น
แล้วก็หัวไชเท้าครับผม น้ำซุปก็เฮ็ดบ่ยากดอกครับ ตำกระเทียมพริกไทย
ราก
รากผักชี ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเกลือปรุง ซอส ใส่หอยนางรมใส่ ซอสอิหยังลงไปครับปรุง ก็ได้การแล้วครับ นี่ครับเส้นก๋วยจั๊บยวน เอามาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำ เรียบร้อยแล้วเราก็สิไปต้มใส่กับน้ำซุปเลย นี่ก็ตักเครื่องใส่เลยครับ Hello my friend สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ้งคือเก่าครับผม ขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you ทุก FC ทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายหำกึ้งนำแน่ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำ มื้อนี้อ้ายหำกึ้งมาเฮ็ด ก๊วยจั๊บยวนอีแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ เครื่องปรุงก็บ่ได้ยากหรอกครับ น้ำซุปมันก็ กระเทียมรากผักชีพริกไทยตำใส่ลงไปแล้วก็ปรุงซอสใส่ ซอสหอยนางรมซอสปรุงรส อิหยังหมู่นี้แหละครับใส่เข้าไปปรุงใส่เกลือใส่ชูรสเข้าไปครับ แค่นี้ก็น้ำซุปก็โอเคแล้วต้มใส่กับ ซี่โครงไก่นะครับซี่โครงไก่ก็จะเฮ็ดให้น้ำซุปหวานหอมนะ แล้วก็เครื่องมันก็มีซุ่ม หัวไชเท้า มีหยังก็ใส่อันนั้นนะครับบ่ได้ไปซื้อตีนไก่มาใส่ตลาดปิด ก็ หลักๆก็สิมี ไอ้หมูยอนะครับใส่หมูยอลูกชิ้นปลา หัวไชเท้าซี่โครงไก่แค่นี้แหละครับแล้วก็ไข่นี่แม่เพิ่นกะว่าสิต้มให้มันเป็นยางมะตูมแต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไวโพดมันก็เลยบ่เป็น <laughs> สีสันก็เลยอาจสิบ่งาม ว่าสิเอาไข่มาใส่ให้มันงามๆหน่อยจักหน่อยอ่ะบ่เป็นหยัง โอ้ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับมา คลุกเข้ากันเลย น้ำ ตัวนี้แบบว่าเฮ็ดให้มันคลุกคลิก ต้มใส่กับน้ำซุปมันเลยนะครับ ต้มใส่กับน้ำซุปมัน มันก็เลยสิออกอืดๆแน่ออกแบบว่าคลุกคลิกแน่นะครับ นี่ มักแบบใดกับปรุงเอา ปรุงใส่ พริกป่น น้ำส้ม โอ้ โอเคละบาด มันแข็งโพด เลยน้ำซุปมาซดน้ำ ซี่โครงไก่ หอมกระเทียมเจียว โอ้แซ่บ อิ่มแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม